เรือหางยาวพายไปแล้วครับพายไปแล้ว พายไปแล้วครับช่วงนี่ครับวันนี้จะพามาดูการรีโนเวทของคิดดีโฮมนะครับหลังนี้ก็ถือว่าเป็นทำเลที่หลายคนจับตาจะแย่งจองกันนะไม่ว่าจะเป็นออกไปหาดบางแสนหรือจะออกซ้ายผ่านข้าวหลามผ่านสุขุมวิทง่ายมากหลังนี้นะครับตั้งอยู่ในใจกลางบางแสนเลยจะเข้าทางบางแสนสายสองก็ได้หรือจะเข้าทางด้านหน้าเส้นหน้ามอบูรพาหลังนี้บอกเลยว่ากับพื้นที่สิบแปดตารางวาสี่นอนสองน้ำเรารีโนเวทยังไงให้บ้างไฮไลท์อยู่ที่ชั้นสองด้วยผมพาไปดู เริ่มจากตัวโรงจอดรถนะครับเราทำให้ใหม่เลยนี่ปูกระเบื้องให้ใหม่เต็มๆแบบนี้เลยครับนี่ทำผนังทำฝ้าให้ใหม่สวยงามไปครับดูในตัวบ้านดีกว่า เริ่มจากตัวหน้าบ้านเลยครับประตูเราเปลี่ยนเป็นประตูกระจกอลูมิเนียมแบบนี้ให้เลยเข้ามาหน้าต่างของเก่ามันเป็นเล็กๆมั้งผมนี่เราทำเป็นบานใหญ่ๆแบบนี้โปร่งๆโคมไฟสวยๆและของแถมของเรานี่เห็นได้อย่างชัดเจนโซฟาหนึ่งชุดใหญ่ๆและโต๊ะรับประทานอาหารพร้อมโคมไฟสวยๆตรงนี้ แล้วผมจะพาไปดูโซนหลังบ้านตรงนี้มาถึงก็จะเจอซ้ายขวาแบบนี้ซึ่งด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนชั้นล่างมาดูก่อนเลยเราทำให้ใหม่หมดแล้วปูกระเบื้องทำผนังทำฝ้าโหห้องนี้อาจจะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้นะไม่ต้องเดินขึ้นชั้นสองให้เหนื่อยเลยนี่มีหน้าต่างออกระบายด้านหลังด้วยถ้าเราเดินออกมาตรงนี้อีกนิดนึงก็จะเจอกับหนึ่งห้องน้ำชั้นล่างแบบนี้เรารีโนเวทปูกระเบื้องผนังกระเบื้องพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดเลยและโซนครัวตรงนี้นะครับเดิมเนี่ยเป็นพื้นที่แบบไม่ได้ใช้สอยอะไรมากมายนะก็ทำให้ใหม่ทำเคาน์เตอร์ให้ยาวๆแบบนี้นะของแถมแล้วก็มีนี่นี่เห็นไหมนี่แล้วเขาแบ่งออกมาเป็นโซนซักล้างตรงนี้เลยใส่ถังสำรองใส่ปั๊มให้พร้อมนี่มีช่องแสงด้วยนะระเบียงรับลมคือมันได้ความเป็นส่วนตัวนะแต่อากาศก็ยังระบายถ่ายเทได้ดีคือตอนนี้รู้สึกไม่อึดอัดเลยนะ นี่ครับผมจะพาขึ้นไปดูชั้นสองแต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปเจอชั้นสองนี่มันมีห้องซ่อนอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งห้องไปดู และนี่ก็เป็นห้องที่อยู่ระหว่างบันไดนะฮะบอกเลยนะว่าเนื้อที่เนี่ยก็เยอะนะไม่ได้แคบเลยนี่หน้าต่างบานใหญ่ๆไปดูชั้นสองไปครับโอ้โหนี่ขึ้นมาถึงชั้นสองนะฮะเราก็จะเจอกับอีกสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนี่ครับไปผมพาไปดูห้องนอนด้านหลังก่อนนี่ครับซึ่งนี่ก็จะเป็นขนาดเดิมของตัวบ้านเดิมเลยนะเราทำการทำผนังทำฝ้าเปลี่ยนหน้าต่างและที่สำคัญชั้นสองเราปูพื้น เอส พี ซี อย่างดีทั้งชั้น ไปครับอันนี้คือโซน master bedroom เข้ามาก็จะเจอกับหน้าต่างที่โคตรจะใหญ่แบบนี้เลยเห็นไหมนี่หน้าต่างสูงถึงพื้นเลยซึ่งตอนแรกมันไม่มีนะที่มันมีอย่างนี้ได้เพราะเราตัดระเบียงให้เป็นพื้นที่ใช้สอยและห้องน้ำห้อง master จะเป็นห้องน้ำแบบสองประตูนะครับก็คือจะเป็นจากห้อง master ออกส่วนกลางชั้นสองเลย และไฮไลท์ของชั้นสองนี่คือชั้นลอยทาวน์โฮมที่ไหนครับนอกจากจะมีสองชั้นแล้วยังมีชั้นลอยบนชั้นสองอีกตรงนี้อาจจะทำเป็นพื้นที่นั่งชิลพื้นที่ทำงานมุมอ่านหนังสือมุมอะไรก็ได้หมดเลยครับตรงนี้และนี่ครับมิเตอร์น้ำ และนี่ครับมิเตอร์ไฟมิเตอร์น้ำของบ้านเราเราก็เปลี่ยนให้ทั้งหมดแน่นอน เฮ้สับไม่ได้สับเดี๋ยวไฟดับ การรีโนเวทของคิดดีโฮมเราหลังนี้ผมบอกแล้วทำเลนี้นะเขาหากันในขวักทำเลใจกลางบางแสนนะครับอยู่บริเวณเข้าทางบางแสนสายสองก็ได้นะฝั่งเทศบาลหรือจะเป็นเข้าทางซอยตรงข้ามมบูรพานะครับเยื้องๆโรงพยาบาลนิดนึงก็จะเข้ามานิดเดียวใครที่อยากได้บ้านรีโนเวทสวยๆจัดเต็มแบบนี้ติดต่อมานะครับเพราะหลังนี้ขายไปแล้วนะฮะโอ้โหก็มันสวยจัดรีโนเวทเสร็จปุ๊บลูกค้าซื้อปั๊บแต่ถ้าอยากได้แบบนี้มีอีกเพียบทั่วชลบุรีติดต่อมาตามเบอร์นี้เลย ไปก่อน เรือหางยาวพายไปแล้วครับพายไปแล้ว พายไปแล้วครับช่วง